ดีครับ กลับมากับ Toy's Mo Channel นะครับ วันนี้เรามารีวิว Gashapon Mobile Suit Ensemble ชุดที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็หน้ากล่องจะเป็นอ่า Impulse Gundam นะครับ แล้วก็อ่าพวกซาคุนะฮะ อันนี้ผมจะรีวิวแค่ Impulse Gundam นะครับ กับซาคุนะครับ อ่ะ เริ่มที่ซาคุก่อนเลย อ่ะ ต่อหัวก่อนแล้วนะฮะ เออนี่ส่วนแขน ก็รายละเอียดก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับชุดแรกๆนะครับ เปิดอ่ะแขน ข้อมือ โล่ เออเออกระเด็นกระเด็น เดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะข้างนี้อ่า แล้วก็โล่นะฮะ อันนี้แขนขวานะครับ โอเค เสร็จแล้วอ่ะอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็ไหลน้ำอ่ะ อันนี้ยังต่อง่ายๆอยู่นะครับ อ่ะ ไป สีขาวสวยงาม ในชุดนะฮะ ก็จะมี Impulse นะครับ แล้วก็ Gundam จี พี ศูนย์ หนึ่ง เอฟ บี แล้วก็ซาคุสีเขียวนะฮะ แล้วก็ ซาคุสีขาว อันนี้ใครขับไม่รู้ แล้วก็ แพ็คหลัง Impulse นะฮะ แล้วก็ เอ็ม เอส Weapon ซึ่ง ถ้าบอกแล้วตรงๆก็คือถ้าไขมาได้ไอแพ็คหลัง ตัวของ Impulse ฮะ แล้วก็ตัว เอ็ม เอส Weapon มีจะไม่คุ้มเลย <laughs> ขอบอก อ่ะ อันนี้ส่วนขานะฮะ อันนี้รายละเอียดแยกก็จะดีขึ้นนะฮะ ก็ในแข้ง ไอพ่นนะฮะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวท่อพลังงานนี่ รายละเอียด ก็โดดเด่นสวยงามนะครับ นี่ อ่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะอ๋อมีด้านหลัง อันนี้ก็ต้องระวังส่วนของไอ้ที่เสียบด้านหลังกับหัวของซาคุนะฮะ เพราะ คือกระแทกนิดหนึ่งก็หลุดแล้ว ถ้าให้ดีก็ติดกาวนะครับ อืม อ่ะ มาเปิด อีกข้างหนึ่งของเท้านะฮะ ไม่ได้เท้าสิ ต้องเรียกว่าขา เออ นี่ท่อพลังงาน อ่า รายละเอียด ดีงามเหลือเกิน มา มาส่วนของลำตัวนะครับ แพ็คหลังก็จะกินเกลียน แห้งๆหน่อย อ่า เนี่ยปึ๊บ อ่า ใส่ท่อ ไอพ่น นี่ เรียบร้อย แพ็คหลัง อ่า อันนี้ต่อท่อพลังงานก่อน อืม อ่า มีสองเส้นนะฮะ อันนี้ก็เสียบกับตัวแพ็คนะฮะ อ่า เออ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่ง อ่า โอเค แล้วก็เสียบกับแพ็ค อ่า เรียบร้อย อันนี้ก็กระโปรง อ่า เดี๋ยวก่อนใส่กับกระโปรง จอยติดขาก่อน สองข้าง อ่า ใส่กระโปรง เอออ่า ต่อกับลำตัว อืออ่า แขนสองข้าง อ่า หัวก่อน เนี่ย ตรงเขาอะระวังนะครับ อ่า กระแทกนิดนึงหลุด อืม โอเค แล้วก็ machine gun อ่า อันนี้ก็เหมือนของซาคูทั่วไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วซาคูสีขาวนะฮะ อ่ะ มาต่อกับตัวที่สองนะฮะ Impulse Gundam อ่า หัวก่อน นี่ติดเขา อ่า รายละเอียดสวยงาม อืม โอเค จะโฟกัสใหม่นะ แยกสีมาดีงามนะฮะ รายละเอียดสวย อ่า อวยหน่อย อ่า แล้วก็แขน เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งวน ฮึบ โอเค มา แขน แล้วก็กำมือ ฮึบฮึบ อ่า อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ก็ต่อง่ายอยู่ครับตัวนี้ ไม่ต้องดีเทลเยอะ อืม หมายถึงไม่ต้องมี mechanic อะไรเยอะนะฮะ ไม่เหมือน ขาซาคุคีนี้รายละเอียดเยอะเกิน นะฮะ ท่อเธอพลังงานอีก อืม อันนี้ก็ต่อเขาเขียนละซ้ายขวา นะครับ ก็ดูดีๆหน่อย อืม นี่ ส่วนลำตัวนะฮะ เออ โอ้โห อ่า เออ อ่า ติด อ่า ส่วนอันนี้แพ็คหลังนะครับ อ่าแล้วก็กระโปรงติด ฝานิดนึงอืม โอเคอันนี้ backpack จริงๆน่ามีมีดสั้นมาให้สักสองเล่ม อันนี้ส่วนโลก ก็จะมีอันนี้สีเทา ใส่อ่า ครับอ่ะมาต่อกันขาสองข้างก่อน น้องเพรียว อ่ะใส่กระโปรงแยกสีฟ้าอ่อนมาด้วยอ่ะ ลำตัว อ่ะแขนสองข้างครับ อ่ะหัวอิมเพลนะครับ อ่ะอาวุธมีเนี่ยนะครับ beam rifle กับโล่ อ่าเรียบร้อย อ่ะมาส่วนของ แพ็ค Air Impulse นะครับ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะฮะ ก็แพ็คหลัง ก็มียานอันนี้เพิ่มคาตาเพา แล้วก็ ตัวแพ็คบินได้นะฮะ ก็คล้ายๆของสไตล์ L สไตล์กันดั้มอ่า อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะปี อ่ะเนี่ยเป็นเดือยนะฮะ แล้วก็ปีก สั้นเสียบไปอันนี้เขาจะแยกซ้ายขวานะฮะ ดูดีนะครับไม่งั้นเสียบไปองศาผิดก็ ก็ไม่น่าจะเสียบได้เพราะพวกนี้มันทำล็อกมาแบบพอดีฮะ อ่าอันนี้ beam laser อ่า beam saber <laughs> แต่วงเล็บไว้ประดับ นะครับอันนี้แข็งมากนะฮะตัวเดือยสำหรับข้างล่างเดี๋ยวขอออกไปกดแรงๆข้างนอกก่อนอ่านี่เรียบร้อยเสียบ หัวอ่าคาราเพาเรียบร้อยครับ ไว ซึ่ง ไม่รู้ทำไม <laughs> อ่ะอันนี้ เอ็ม เอส Weapon Set ก็มีสี่แบน ก็ไอยานของ Impulse ไม่รู้เอามาทำไมนะฮะแล้วก็ อ่ะบาซูก้า อันนี้ของพี่ซาคุแน่นอนแล้วก็ขวานนะครับ ใส่ตั้งให้ดู นี่ ขวานซาคุแบบใสเหมือนกัน อ่ะเรียบร้อยส่วนของ Impulse มา เรามาเสียบแพ็คหลังก่อน อ่ะเอาไอ้นี้ออก หัวขาวออก แพ็คหลังสอดนี่ อันนี้เอาลงมา เรียบร้อยสวยงามเสียบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่าโอเค เรียบร้อย ให้เท่ๆก็อ่ะมีฐานใส่ไปปึ๊บ อ่า อ่ะแล้วเดี๋ยวผมเอาคาลิเบอร์ของ Sword Impulse มาอ่ะ อันนี้น่าจะไว้เล่นกับ Freedom Gundam ซึ่งเป็นตัวพิเศษนะครับ โคตรแพง ถ้ามีปัญญาเดี๋ยวซื้อให้อ่ะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการ รีวิวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับ บาย